สวัสดีครับครับผมมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับผมอุย168 Evolution นะครับผมวันนี้นะครับผมมีงานนะครับ ช่วงล่างนะครับของรถยนต์ Mazda 3 นะครับมานำเสนอนะฮะคันนี้นะครับผมเป็นรถที่ผ่านการใช้งานนะครับผมแล้วผ่านการพ่นกันสนิมกับทางศูนย์บริการ Cat Coating สาขากาญจนาภิเษกไปเมื่อ 6 เดือนที่แล้วนะครับผมวันนี้นะครับมาตรวจสนิมกันนะครับผมดูว่านะครับรถที่ผ่านการนะครับพ่นกันสนิมกับศูนย์บริการ Cat Coating นะครับผมหน้าตาช่วงล่างนะครับหลังจากนี้จะเป็นแบบไหนตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตรวจกันนะครับผมคันนี้นะครับบอกก่อนนะครับทำการล้างช่วงล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะได้เห็นช่วงล่างกันอย่างชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ ครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับไปตรวจสนิมกันเลยนะครับผม มาดูในส่วนของช่วงล่างนะครับผมของรถ มาด้า 3 คันนี้กันนะครับคันนี้อย่างที่แจ้งไปนะครับก็มีการนะครับผม พ่นกันสนิมนะครับไปกับศูนย์บริการของเรานะครับเมื่อ 6 เดือนที่แล้วนะครับผมมาชม กันได้เลยนะครับผม ดูกันได้เลยนะครับสังเกตนะครับคันนี้นะครับ ตอนพ่นนะครับก็ยังอยู่ในช่วงป้ายแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ก็พ่นจาก ศูนย์บริการของเราไปนะครับเป็นสูตรนะครับดำนะครับในการปกปิด สนิมที่เกิดขึ้นในสนิมป้ายแดงนะครับแล้วก็จะมีการพ่นในส่วนของ สูตรใสนะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วงล่างที่เห็นนะตอนนี้นะฮะสังเกตนะครับ พวกน็อตนะครับสีแต้มนะครับผมต่างๆนะครับผมวัสดุต่างๆนะฮะยังคงเป็นสีเดิมๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้นะฮะ ก็ดูได้เลยนะครับผมว่าถ้าพ่นไปแล้วนะฮะอย่างที่บอกนะครับเก็บในส่วนรายละเอียดนะครับของ ช่วงล่างเดิมๆไว้นะครับเพื่อไม่ให้นะฮะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าศูนย์นะครับเพราะรถคันนี้นะครับลูกค้าเพิ่งจะแจ้งมานะครับผมว่าได้ผ่านการ ตรวจเช็คระยะมาแล้วนะครับและทางศูนย์บริการนะครับก็เอ่ยปากว่า ไปพ่นกันสนิมที่ไหนมานะครับผมโอ้ช่วงล่างดูดีมากเลยนะครับผมเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของรถคันนี้นะฮะ เข้าศูนย์นะครับก็ไม่เกิดปัญหาแต่อย่างใดนะครับแถมศูนย์ยัง พูดเลยนะฮะว่ารถคันนี้นะครับช่วงล่างสวยมากนะครับผม สังเกตนะครับผมน็อตล้อนะครับผม น็อตอะไรก็แล้วแต่นะฮะยังอยู่ปกติดีนะครับผมแต่ช่วงล่างนะครับตอนนี้นะฮะก็เป็นเรื่องปกติของการใช้งานนะครับพอล้างเสร็จนะฮะก็จะไม่ได้ดำเงาอะไรมากนะครับแต่ในส่วนตรงนี้เนี่ยมองได้เลยนะฮะว่าช่วงล่างนะครับสวยนะครับ บาดใจมากนะฮะตอนนี้ นี่ลูกค้าก็ไม่มีสนิมนะฮะตรวจแล้วไม่มีสนิมลูกค้าก็เลย ขอให้ล้างช่วงล่างนะครับอยากให้กลับมาดูสะอาดนะครับผม แต่ทีนี้เท่านั้นนะฮะผมตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับผม อยากได้ช่วงล่างสวยๆนะครับแบบนี้นะฮะนำรถนะครับเข้ามาพ่นนะครับกันสนิมกับเรานะฮะตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะฮะก็จะสามารถดูแลช่วงล่างได้ตั้งแต่ต้นเลย นะครับผม ครับผมและสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ ต้องการที่อยากจะให้ช่วงล่างนะครับสวยนะครับผมนะฮะมีผู้ช่วยในการดูแลช่วงล่างนะครับอย่างนี้นะฮะ ก็นำรถนะครับเข้ามาดูแลกับทางศูนย์บริการ Cat Coating นะครับสาขานะกาญจนาภิเษกนะครับหรือสะดวกที่สาขาไหนนะครับผมก็สามารถที่จะนำรถไปนะครับดูแลช่วงล่างนะครับกับศูนย์บริการของทาง Cat Coating นะครับได้ทุกสาขาเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับให้กับศูนย์บริการนะครับ Cat Coating สาขากาญจนาภิเษกนะครับนะฮะ เพราะว่าเรานะครับก็อย่างที่บอกนะฮะนำเสนอในส่วนของผลงานดีๆนะครับผมเก็บความรู้ดีๆนะครับที่เราจะสามารถดูแลช่วงล่างนะครับให้สะอาดนะครับสวยนะครับดูดีขนาดนี้นะฮะได้นะครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้นะครับผมลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ